ทุกวันนี้คนกรุงเทพซื้อคอนโด 3-4 ล้าน ได้แค่ห้องเล็กๆ กับวิวตึก อยากได้บ้าน มีสระ มีที่พักใจ ต้องจ่ายแพงหลัก 5 ล้านไปใช่ไหม แล้วถ้ามีบ้านพร้อมสระว่ายน้ำในเชียงใหม่ ที่ราคาแค่ 2.9 ล้าน คุณจะสนใจไหม และนี่คือพูลวิลล่า 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมโซนปาร์ตี้ข้างสระ พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร ใกล้เมือง ใกล้ตลาด เดินทางสะดวกทุกจังหวัด จะอยู่เองก็ใช่ จะปล่อยเช่าก็เวิร์ก บ้านนี้พร้อมให้คุณเริ่มชีวิตใหม่ทันที มาดูกัน Master Bedroom วิวจึ้งมาก วิวสระว่ายน้ำสวยๆ แบบนี้ ห้องน้ำคุมโทน white black มี shower ด้วย อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งมี shower เหมือนกัน ห้องนอน 2 ก็กว้าง ใส่ built-in เข้าไปสวยจึ้งแน่ อันนี้เป็นวิวหน้าบ้าน จอดรถได้ 2 คัน รีบตัดสินใจก่อนมีคนจองนะคะ